สวัสดีครับ มาพบกับผม GameArai วันนี้มาเล่น Taara offlane เซ็กซี่น่าดูอะ สวยดีร่างนี้ ดูเหมือนไอ้เนี่ย อะไรนะ Wonder Woman อะพวกเทพอะ สวยสวยสวย โอเคครับ จะเป็นยังไงนะ Taara จะโหดหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับ off Taara offlane
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
เอารองเท้าเลย ต้องออกตัดเลือดไหมในเกมนี้ ไม่ต้องหรอก สวยมาแก๊ก
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เอเลนดอนฟาร์มไวด้วย แรงจัง <laughs> แรงจังครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย ตอกตะปูย้ำลงไป
ออกเกาะเดียวนะจะได้ตีเราไม่เข้า รองเท้าเกาะครับ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
เฮ้ยไปแล้วนะวิลล่า
skill 2ยังไม่พร้อม
อุ้ยโห ฟิก โหฟิกหมดเลย
First blood.
ไม่ได้ใครเลย ออกได้ไหมนะ
An enemy has been defeated.
ถอย โจมตี
An ally has been defeated. You have
สวย
double kill.
double kill ครับ Taara เถื่อนอยู่นะทำไมไม่กลับล่ะ เอ้า โถเอ้ย ถอยสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถอยถอยถอย
ถอย
ได้แล้วก็ถอยครับ อย่าไปฝืน
ไงล่ะ เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เขาได้คลิปแต่ผมไม่ได้คลิปว่ะ
อายุหมด ไล่ทุบให้ยับ
ไล่ถูกมันให้ยับไล่ถูกมันให้ยับ
An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
สวยมาก ทีมผม
ตอกตะปูย้ำลง
เติมไม่ทันว่ะ
Dragon has been defeated.
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ต้องไปขับหมี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> นี่มัน Taara ครับ ตัดเลือดมีใครออกตัดเลือดยังออกตัดเลือดชิ้นแรกอะจริงๆเจอ Taara
แลกไปซะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้ยมาดาเอ้ย เซ็งว่ะ โธ่พลาดพลาดพลาด วีล่ามันดัก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Slayer has been defeated.
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
เคลียร์กลางให้ด้วย
An enemy has been defeated.
อายุหมด
ป้อมเลนกลางของ เราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์กลางนะครับ เคลียร์กลางให้นะพี่
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น
เมดเคลียร์ล่างไหม
แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
โอ้เอ้ย
เอาโซมอน
An enemy has been defeated.
สวยมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยไม่ทันว่ะ ไอหมีมันเอาป้อมผม
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
damage ก็มาโถตอนแรกเห็นป่ามันอยู่ข้างล่างนะ ผมเลยมากลาง
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
เสียป้อมให้หมีฟรีเลยว่ะ
ไงล่ะ
An enemy has been defeated.
เสียเหลี่ยมหมีเลย ป่าโห
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
หมีขึ้นโคตรไวนะ เอาป้อมคืน เอาป้อมคืนในทีมครับ หมีมาอีก หมีนะมึงนะมึงนะหมีนะ
ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการหลอมอาวุธ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
สวยมากทีมผมอะ
An enemy has been defeated.
โคตรโหดกันเลยนะ
ได้เวลา
สวย ลาวิล ลาวิล บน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 
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็ เพียงพอแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีลาวิล
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
สวย ขามันขามัน เออ
You have defeated an enemy.
ต่อได้นะโอ้กลางอีกโอ้โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โคตรเลี่ยนเลยว่ะ ที่มันอะ
Your tower has been destroyed. Ultimate. Shut down. Shut down.
เออ
Ultimate.
ต้องออกไอ้เกาะสะท้อนแล้วล่ะ
อาวุธแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน
ผมต้องใส่ดันเลยมา พวกผมเพื่อนผมทำดีอยู่แล้ว ผมไม่ต้องทำอะไรเลย
รวมตัว
ผู้เชี่ยวชาญด้านการ
Onslaught.
ได้เติมแล้วล่ะ
หลอมอาวุธ เข้าสู่โหมด
พี่เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เป็นข้าละ
An enemy has been defeated.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โหเป็นรองเท้าเกาะไง เซ็งเลย
Your team has destroyed a tower. An
ถ้ากัดซีได้แล้วนะ
defeated.
โดนตันนานไปหน่อย
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
แล้วผมอาจจะต้องไปทำบนนะ ต้องไปทำบน
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
เมื่อมีค้อนก็จะมีหนทาง
เห็นไปทำละ แต่จริงๆต้องเป็นหน้าที่ผมนะบนนะ
Shut Down. An enemy has been defeated.
ร้อยหมดเลยวะ โอ้โหดูโคตรสวยเลยแต่ไม่มี damage นะ
Ultimate. Double kill.
ตอกตะปูย้ำลง
Triple kill.
ข้าละ
ตันให้ ชาร์จพลัง ชาร์จพลังชาร์จพลัง
ถอยแต่ละชนิดมีข้อดีและข้อเสียต่างกัน แลกไปซะ
เฮ้ย ทำบนด้วย
ต้องการกำลังเสริม
ดาร์กมาแล้ว
ต่อสู้
แต่ทีมผมเล่นดีมากเลยนะ
ถอย
สี่
อายุหมด
An enemy has been defeated.
รวมตัวเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เอาสู่หมดครับ ข้าคือผู้เชี่ยวชาญด้านการลองอาวุธ
มีตัดเลือดยังวะ ไม่มีใครออกตัดเลือดเลยนะชอบเลยผมอะ สบายเลย เจอทาร่าไม่ออกตัดเลือดกันอะ
อายุหมด
An ally has been defeated.
โอ้ โหแวนไปพลาดอีกแล้ว
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ถอย
An enemy has been defeated.
รับแดงแล้ววะ
An ally has been defeated. Dominating. Your team has destroyed a tower.
โอ้ อะไรดีแบบนี้
ตอกตะปูย้ำลง
เฮ้ยช่วยแก๊กหน่อยแก๊กดูดโคตรสวยเลย โอ้ โห
You have been defeated.
พลาดพลาดพลาด
รวมตัว
ฝูเลือดไม่ทันเหรอ เลือดเด้งไม่ทันครับโดนเยอะแล้วล่ะเมื่อกี้
ถอย
แต่เราวิวเฟียนะออกของ ยิงแทงมาก่อนเลยอะเพราะตัวหนา2ตัวเลยไงมีผมกับแกไง ก็ออกมอร์นิ่งสตาร์มาเลยนะ
ถอย
เอรันดอร์ทารอนมันนี่นะ
ถอย เอาข้าคืออเบส Dark Slayer ยังไม่เกิด รวมตัว รวมตัว
ซอยเขียวเดียว โอ้ยโทษทีเพื่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
สวย
Legendary!
แต่แถวหลังไปหมดเลยแนวหลังแล้ว
ถอย
สวยมาก
โจมตี
Legendary!
ถอย
ไปทำบน
ถอย
Your team has destroyed a tower.
การบัฟแดงนะ ผมจะได้มีตีสโลว์เขา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ไม่ได้ขาดอันนี้ไม่ได้มันพิวเกิน
Onslaught!
ศิลปะการต่อสู้ไม่จำเป็น แค่ท่าธรรมดาก็เพียงพอแล้ว
ผมต้องมาเล่นฝั่งนี้เพื่อเล่นฝั่งนู้น โถ่เอ้ยแล้วไอ้คลิปมันก็หยุดพอดีนะ เข้าไปอีก โอ้โหไม่เข้าป้อมอีก
Legendary!
เซ็งมากเลยกับคลิป
An ally has been defeated.
เนี่ย
Bloodbath!
ด้วย
Double kill!
ไม่ทันหรอก
Your team has destroyed a tower.
เอาไงเอาไง เอาไงไล่นะครับไล่สุดนะครับไล่สุดนะครับ มาดิ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อย
ดูดิคลิปแม่งโหโคตรจี้เลยนะ
Destroyed a tower.
Have defeated an enemy.
โอ้โหเอ้ยจะฆ่ากูอยู่แล้วตัวนี้ โอเคครับโหดโหดเพื่อนโหดมาก
Victory!
แปลกแต่ทีมเขาไม่ออกตัดเลือดกัน หมีก็ไม่ออกนะ เมดก็ไม่ออกไม่มีใครออกเลยเอาลงอลิส จะไปดู ออกชิ้นไหนกันออกว่าผมไม่ได้หลังๆผมไม่ได้กดดูไอ้นี่แล้วไง แต่แกเล่นดีมากเลย ดึงแม่น โอ้ย 10.5 เลยว่ะ offlane ถือว่าเยอะอะเยอะกว่า carry อะก็เฟียวแล้วเยอะกว่า carry เยอะกว่า mage อะ ดีมากอะ จริงเขาต้องออกทอยนะเกมเนี้ยเจอเพนเจอไอ้เนี่ยเพนโหดจัดเลยเขาไม่ออกทอยมากันสักคนเลยไม่มีใครออกทอยเลย ออกแต่ของ damage จะฆ่าอย่างเดียวเลยฝั่งเขาพลาดมาก แล้วไม่มีตัดเลือดด้วย เกิดอีกครับ Taara item ก็มานี่ครับ full tank เลย มีเกาะไฟกับ แล้วก็ฟอร์ดเคป ฟอร์ดเคปนี่ไปตี slow นะเผื่อไล่ฆ่าใครไม่ทันไงเผื่อตามไปไม่นาน รับ damage เยอะสุดครับ แล้วได้140,000โอเคครับ item ประมาณนี้ก็ฆ่า5ตาย2นะ assist 9ก็คะแนนก็ที่3นะ แกกเล่นดีมากครับ แกก MVP อ่ะเถื่อนเวลาลม MVP ค่า5ตาย0 assist 17โหดมากแกก โอเคครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ